สวัสดีค่ะ หลังจากที่หนูหายไปนานมาก เพราะว่าหนูไปยืดกล้ามเนื้อมาค่ะ ก็คือแบบโอ้โหไม่ก้อนมาก แต่ตอนนี้หนูฉีกขาได้แล้วนะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาแล้วค่ะ และหนูให้ดูนะคะว่าหนูฉีกขาได้จริง นี่นะดูขาด้านหน้านะ ไปจริงนะ กางเกงตึง ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็หนูแค่แบบ หนูอยากจะฉีกขาได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็แบบอยากจะให้กล้ามเนื้อตัวเองเนี่ยสบายขึ้นค่ะ ก็คือที่โรงเรียนหนูเนี่ยมีเพื่อนที่ฉีกขาไปนะคะ เขาก็คอยที่จะสอนตลอด แต่วันนี้จะมาสอนพี่ๆนะคะ ไปลุยกันเลย ท่าที่หนึ่งท่า butterfly เหมือนเดิม ฮึบ ขยิบกล้ามเนื้อตัวเองนะ โอเค ต่อไปนะคะจะเป็นนี่นะคะขาค่ะ ฉีกขาหลังให้ตึงนะคะ แล้วทำท่าอย่างนี้ ท่าต่อไปจะเป็นท่านี้นะคะ ขาข้างนี้นะคะนั่งนี้แล้วค่ะฉีกไปด้านหลัง ทำอีกข้าง แล้วก็ ทำท่า butterfly นะคะ แล้วเราก็จะไปลองฉีกกัน ไปเลย ได้แล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน 11:30 น.